เมตตามหามงคลแด่สาธุชนศิษย์หลวงพ่อคูณ หลั่งไหลกันมาทำบุญและพรหลวงพ่อคูณขอให้รวยให้รวยรับแจกวัตถุมงคลแล้วปะพรมน้ำมนต์สาธุชนพระช่วย เดินสายปลอดภัยไปได้สวยค้าขายร่ำรวยดังถูกหวยเบอร์ใหญ่เพียงหลวงพ่อคูณช่วยคุ้มช่วยคุ้มอุ้มเอาไปแช่น้ำมนต์ ลูกศิษย์ลูกหามากมีทั้งรัฐมนตรีสสก็มากมายขอพรกันไม่ขาดสายหลวงพ่อบอกไอ้นายอรุณกูให้มึงทั้งนักมวยนักเลงนักเล่นดาราดวงเด่นศรัทธาจนน่าทึ่ง หลวงพ่อคูณรุ่นกูให้มึงก็แล้วแต่พวกมึงจะนึกถึงชั่วดีชั่วดีอยู่ในกะโหลกมาเคกปกปกจำไว้ให้ดี เข้ามาพวกรัฐมนตรีซ่อซ่อตัวดีกูจะให้พรไปนั่งอยู่ในสภาอย่าให้เขาด่าจงพึงสังวรแขวนพระเป็นอุทาหรณ์ประชาชนเดือดร้อนเขาจึงเดินขบวน ชั่วดีอยู่ในกะโหลกมาเคกปกปกจำไว้ให้ดี เข้ามาพ วกรัฐมนตรีซ้อซ้อตัวดีกูจะให้พรไปนั่งอยู่ในสภาอย่าให้เขาด่าจงพึงสังวรแขวนพระเป็นอุทาหรณ์ประชาชนเดือดร้อนเขาจึงเดินขบวน จำให้ได้นายเขาเดือดร้อนเขาถึงเดินขบวน อานิจจังวัตสังขาราลาภยศศรัทธาย่อมมีพันผวน การเมืองย่อมมีตีรวนอย่ารวมหัวตีตรวนแหกตาประชาชนหลวงพ่อท่านเบื่อจะตายสร้างรุ่นสุดท้ายรุ่นแช่น้ำมูล ถ้าจะให้ครั้งมีประสิทธิผลต้องเตะตูดทีละคนไล่เสนียดจางไร
มหาลัย มหาหลอกเด็กชายบ้านนอกเด็กหญิงบ้านนา ร่ำเรียนรู้ ในวิชาแต่จบออกมาและยังไม่มีงานทำไม่มีงานก็ไม่มีเงินออกเดินเดินเดินย้ำสมัครงานสอบเท่าไร ยังสอบไม่ผ่านมันหัวปานกลางเขาเอาแต่หัวดีดี มีความรู้สู้เขาไม่ได้เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นก๋วยจั๊บไม่มี นามสกุลไม่สง่าราศีเป็นลูกตามีและเป็นแค่หลานยายมา อนาคตคงหมดความหมายความหวังฟังใจ กระดาษใบนี้เอาแปะข้างฝาหาหลวงพ่อดีๆธูปเทียนก็มีพร้อมดอกไม้บูชา มหาลัย มหาหลอ กเด็กชายบ้านนอกเด็กหญิงบ้านนา ร่ำเรียนรู้ในวิชาแต่จบออกมายังไม่มีงานทำ ใครจะรู้อยู่ไปวันวันกลางคืนหลับฝันกลางวันนั่งดูดยาธูปเทียนก็หมดดอกไม้แห้งคาตาเก็บตำรับตำราช่างกิโลขายให้แข่งกันเมียนแล้วแข่งกันรวยบางไปได้สวยบางไปได้เสียออกยำเดินทางร่างกายอ่อนเพลียหัวใจละเหียละโหยหางานทำยำจนเท้าเป็นตุ่มตาปลารองเท้าบาจายังหมดความทนทานไม่เห็นเหมือนคน โบราณจบแล้วได้งานเป็นเจ้าคนนายคนผลิตผลบนความใฝ่ฝันความจริงเรานั้นหลงลืมกันไป มัวแต่ปลูกฝังค่านิยมนิยายปริญญางมงายมหาลัยงมเงา มหาลัย มหาหลอเด็กชายบ้านนอกเด็กหญิงบ้านนา ร่ำเรียนรู้ในวิชาแต่จบออกมายังไม่มีงานทำมหาลัย มหาหลอเด็กชายบ้านนอกเด็กหญิงบ้านนา ร่ำเรียนรู้ในวิชาแต่จบออกมาก็ยังไม่มีงานทำ
ป่าไพรในเมื่ออดีตมีสัตว์ป่าน้อยใหญ่ เจ้าป่าก็คือช้างพลายกลายมาเป็นช้างทรง มีความกตัญญูยิ่งมีความเสียสละ มีความมุมานะและความกล้าหาญชาญชัยออกตามหาบิดาผู้คงสาบสูญหายไป จนชีวิตเติบใหญ่ได้แทนพระคุณแผ่นดิน ช้างช้างช้างการกล้วยช้างช้างเชี่ยวชาญศึกรบทัพปราบศัตรูไม่หวั่นเกรงผู้ใด ช้างช้างช้างการกล้วยช้างช้างพระองค์ดำนำชัยในสงครามยุทธหัตถี ป่าไพรในเมื่ออดีตมีสัตว์ป่าน้อยใหญ่ เจ้าป่าก็คือช้างพลายกลายมาเป็นช้างทรง ช้างทรงพระนเรศวรพระชัยยานุภาพศัตรูสิโลลาภบุญบารมีเกรียงไกร เจ้าการกล้วยช้างน้อยมาเป็นพระยาช้างพลายกอบกู้แผ่นดินไทยจากหงสาวดี ช้างช้างช้างการกล้วยช้างช้างเชี่ยวชาญศึกรบทัพปราบศัตรูไม่หวั่นเกรงผู้ใด ช้างช้างช้างการกล้วยช้างช้างพระองค์ดำนำชัยในสงครามยุทธหัตถี ฟ้าคงให้ช้างก้านกลวยมาเกิดใต้ร่มฉัตร ดินคงต่อเติมเพิ่มความกล้าหาญ น้ำคอยฉโลมโหมกำลังใจ ให้จดจำเจ้าคือช้างมีคุณคู่บุญบารมีเกิดมาทำความดี ผู้ศักดิ์ศรีคู่ชาติไทย มีความกตัญญูยิ่งมีความเสียสละ มีความมุมานะและความกล้าหาญชาญชัย ออกตามหาบิดาผู้คงสาบสูญหายไป จนชีวิตเติบใหญ่ได้แทนพระคุณแผ่นดิน ช้างช้างช้างการกล้วยช้างช้างเชี่ยวชาญศึกรบทัพปราบศัตรูไม่หวั่นเกรงผู้ใด ช้างช้างช้างการกล้วยช้างช้างพระองค์ดำนำชัยในสงครามยุทธาหาที ช้างช้างช้างการกล้วยช้างช้างเชี่ยวชาญศึกรบทัพปราบศัตรูไม่หวั่นเกรงผู้ใด ช้างช้างช้างการกล้วยช้างช้างพระองค์ดำนำชัยให้แผ่นดินพระนเรศวร
คนพิการอำเภอวังเหนือตั้งองค์ฝากตรงนี้ขึ้นมาเมื่อประมาณเดือนกว่าเกือบ2 เดือนที่ผ่านมา มูลค่าความเสียหายก็หลายล้านบาท
เหลือไม่กี่อย่างแล้ว
วันนี้ดีใจขนาดเลยที่เฮาได้มาช่วยเหลือคนพิการ
ถึงเฮาจะอิดแต่เฮาก็มีความสุขที่เฮาได้มาช่วยคนพิการ
วันเสาร์นี้แปลงว่างก็เฮาจะไปแอ่วไหนดี
ว่างกะอันเฮาไปปรึกษาอันเพื่อนในกลุ่มก่อนบ่
ไปเฮาไปกัน หมู่สูหมู่สูเดี๋ยวก่อน
ย่ำหยัง ย่ำหยังนะ
ฮู้ก่อตะวาหมู่ปี้นะ ได้ไปจ้วยเหลือคนพิการตี้ชมรมอำเภอวังเหนือ ก็ดีเหมือนกั๋นเนาะ แต่ว่าปาหมู่น้องออนไปแสดงหื้อคนใหญ่เปิ้นผ่ออะ
แล้วเรื่องตี้เฮาอันอู้กั๋นตะวาโลว่าวันหยุดเฮาจะไปแอ่วไหนนี้น่ะ
ไปแอ่วไหนกั๋นเนี่ย
คือบ้านเฮาก็มีตี้งามๆ จัดนัก อันเฮาไปแอ่วถ้ำผางามบ่ บ่ไก๋ตวย เยอะ เยอะละ ยังอย่างกั๋นนะ อ๋อ ปอดีเปิ้นจะจวนกั๋นไปถ้ำผางามเนี่ย ใก้บ้านตวย
แล้วทุกคนว่าใด
โอเค ไป เฮาไปซ้อมกีฬาต่อ ไป ไป ก็จะนั่งนี้ นั่งแล้วเนาะ
ปิงปิง วันนี้มาแอ่วม่วนก่อ
ก็จัดม่วนละ
แล้วปี้ลอ ปี้ว่าก็ม่วนเหมือนกั๋นนะ แต่น้ำมันเย็นไปหน่อยนึ่ง
ธรรมชาติบ้านเฮานี่ดีนะ พอแล้วน้ำใส เอ๊ะ ได้ยินเสียงหยังก่อนี่
เออ ได้ยินกะ
เดี๋ยวเฮาไปผ่อผู้หัวใจ๋มาผ่อบ่
จ้า จ้า ไปผ่อกั๋น
ยังหยัง
ได้ยินเสียงหยังก่อ
ได้ยินกะ มันเป๋นเสียงหยัง มันเป๋นเสียงหยังนะ โอ้ เหมือนกั๋น เดี๋ยวเฮาไปดูกั๋นบ่
ไป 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 อันเฮาไปดู
เออ นี่ลมเฮา ตี้เฮาได้ยินเสียงตะกี้นะ
ก็ถ้าจะแม่นนะก้า
ต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้มันล้มได้ไปกะ
หั้นลอน่ะ ฮอยตัด ถ้าคนแล้วก็มาตัด
อาจจะแม่นเนาะ ปะ เฮาลองไปผ่อตังหน้าเขาว่ายังมีต้นตี้โดนตัดอยู่ก่อ อันลอเสียงตี้เฮาได้ยินน่ะ เขายังหยังกั๋นหั้นนะ เขากำลังตัดไม้ทำลายป่า เออ เอาโลกมันฮ้อน รู้จักฮักษาโลกของเฮาเลยนะ ปิ้นยำเนี่ยนะ
ไปผ่อเขานะกะ
ไป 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 ไป
เฮ้ย เสียงใครอะ ใครอะ
เขาได้ยินเสียงเฮาแล้ว เร็ว
เฮ้อ สูหันก่อ เก็บโดรนมาจับได้แล้วนะ
โอ้ จะเนี่ยจะได้ดี เฮาลองปรึกษากั๋นดูปะ คือเราแล้วจะปรึกษาใผดี
ใผอะ
พระอาจ๋ารย์พิชิโอกะ
บ่ใจ้
เณรคำกะ
บ่ใจ้
พระอาจ๋ารย์แทนกะ
บ่ใจ้
เออ แม่นแล้ว อันเฮาลองไปปรึกษา เออ ปรึกษาพระอาจ๋ารย์แทนปะ ไป ไป
สวัสดีพวกเด็กๆวันนี้มี อะไรมาปรึกษาหรือเปล่า
ต้องได้ฮะอูเองพระอาจารย์ครับผมมีบ้านมาถวายครับ
จริงเหรอ เจ้าบ้านมาถวายได้เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ เอ้าก็ห้องหันเขาต้นไม้ห้องก็เลยเอาบ้านมาให้พระอาจารย์ ใจครับ ตะกี้ผมไปเอว ถ้ำผางามผมได้หันไม้ตีตัด วันนี้ผมก็มาขอคำแนะนำจากพระอาจารย์ครับ
ต่อไปเราก็ จะไปทำความดีกันดีกว่า ฉะนั้นเดี๋ยว หลวงพี่จะพาไป พวกเราไปกันเนาะไป พวกเราเดี๋ยววันนี้หลวงพี่พาไปทำฝายกันข้างล่างนี้จะได้เก็บน้ำ เอาไว้ใช้กัน ต้นไม้จะได้มีน้ำ เอาไปกิน มันจะได้เอารากมาดูดน้ำ เด็กๆพวกเราจะต้องเอาไม้เสียบเข้าไปตรงนี้แล้วก็คนที่มีไม้ยาวๆก็ฝางอย่างนี้ เพื่ออะไรรู้เปล่าเพื่อเวลาน้ำป่ามันไหลมามันจะมาติดฝายตรงนี้ พอน้ำขังอยู่ตรงนี้เยอะๆต้นไม้ก็จะเอารากมาดูดเอาไปกินกัน ฮะ มันไม่รั่วหรอกเพราะว่าเรา ชะลอไม่ให้มันไหลเร็ว พอมันไหลช้ามันก็จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวต้นไม้มาปลูกตรงนี้ให้เต็มเลยโอเคเปล่า
โอเคครับ
โอเคเปล่า
โอเคครับ เรามารู้แล้วเด้อ เขาอยากหูไหวทำไหวไปอย่างนี้ครับเรามันได้อย่างขึ้นมานี่ห่อนกองห่อนอารมณ์แบบดีเงี้ยช่วยชะลอน้ำกัน และป้องกันน้ำท่วมไหนไฟทุกคน เย้ เสร็จแล้ว
มานี่ก่อนมาเร็ว เดี๋ยวจะให้ของพิเศษ
เอามากันไปไหนครับ
ไปปรึกษากันมาแล้วใช่ไหมว่าจะปลูกต้นไม้ นี่หลวงพี่ก็ไปเตรียมต้นไม้มาให้ แล้วเราจะไปเลือกที่ปลูกกันเองนะ รู้ป่ะ ต้นไม้นี่ต้นไม้วิเศษ รู้ป่ะ อันนี้
โจ๊กครับ คิงอย่าปูจะได้ขิมคุยขิม โอ้ย เกิด
อ้อยอ้อย
เป็นยังนะ
ใครเป็นฟอ
แปลว่า
ขอเป็นแฟน ฮู้ก็ว่าเปิ่นเป็นโรคหยัง
โลกมันยังฮะ
ไตหาหัวโรคไต
ไปมันยัง
ไตหาหัวจาม
แปลว่า
ตามหาหัวใจ
จากนั้นเด็กก็ช่วยชาวบ้านช่วยกันปลูกป่า 15 ปีผ่านไป
งามขนาด
กิบกิบอยู่ไหนลูก
อยู่นี่ค่ะ แม่คะ ทำไมต้นไม้แบบนี้เยอะจัง
ก็ว่าปีเนี้ยพ่อกับแม่ช่วยกันปลูกต้นไม้อะ ลูกก็ช่วยรักษาต่อไปเด้อ
ปิ๊กบ้านกันเถอะค่ำแล้ว
ขอฝาก ข้อคิดหรือว่าเป็นคติธรรม คำธรรมะเอาไว้เตือน จิตเตือนใจกัน เขาบอกว่าโลกร้อนผ่อนร่มเย็นดับทุกข์เข็ญด้วยศาสนา ศีลธรรมไม่กลับมาโรกาก็วินาศเขาบอกบุคคลใด เกิดมาแล้ว ถ้าไม่ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมนั้นก็จะไม่อยู่กับเรา ไปได้นะ สำหรับเมตตา ก็คือหัวใจของการที่จะ ทำให้โลกนี้ร่มเย็นเขาบอกว่าถ้าคนใดมี เมตตาก็คือความสงสารก็จะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน แม้แต่กระทั่ง ต้นไม้หรือว่าธรรมชาติต่างๆ เขาบอกว่าเมตตาธรรม ช่วยดับระงับโศกเมตตาธรรม ช่วยค้ำจุนโลกสุขโขสโมสรเมตตาธรรมนำสุขสถาพร ก่อนจะนอนก็ควรมีเมตตาฉะนั้นเนี่ยเมตตา จึงเป็นสิ่งที่ ทำให้ทุกคนเนี่ย มีความสุขสงบร่มเย็นหาสุขได้ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ ฉะนั้นก็ขอ ความมีเมตตาเนี่ยจงเกิดมีแด่ท่าน ผู้มีใจเอื้อเฟื้อหรือว่าเป็นนักอนุรักษ์หรือว่าช่วยกันรักษาโลกนี้กันทุกท่านทุกคนฉะนั้นก็ขอฝาก ข้อนี้เอาไว้ จะได้เป็นผู้ที่มีศีลธรรม จะได้เกิดมีความสุขกันทุกท่านทุกคนก็ด้วยเทอญ